โอ้มันแข็งนะน้องกินได้เหรอลูก อะไรของหนูเนี่ย
หน่อย ทำไมอ่ะแบ่งพ่อกินหน่อยแบ่งพ่อกินหน่อยแบ่งพ่อกินหน่อยนะใช่ไหมครับขอบคุณหมามีย่าง
อ๋อขอบคุณซอสหล่อๆสิ
เอามานี่เอามาให้พ่อ เฮ้ย หนูโยนเข้าไปข้างใต้เหรอ
พ่อนี่
ทำไมงานเข้าพ่อวะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อทะเลเลย
โอ้ยมือ
จริงป่ะ
บินไปด้านนู้นก่อนพี่โน้ต
ไหนแล้ว ไม่ได้ขอโคเลย
เอาไปล้างสองคนเลยเหรอ
บีเพราะว่าบี
โอ้ โอ้
เขาบอกว่าพี่พีกินหมดแล้วนะ
จริงเหรอ พูดเองเหรอลูก
โอ้ ขนม
ขนมอะไรครับ
ที่เห็นก็ดูผม เวลาเห็นขนมนี่เห็นเร็วเลยนะ ชี้เลยนะขนมเนี่ย
พี่จะรั่วไปแล้วเห็นไหมพี่จะรั่วไปแล้วเห็นไหม ให้พี่กินหมูฝอยได้ไหมให้พี่กินหมูฝอยได้ไหมให้พี่กินหมูฝอยฝอยฝอย ฝอย
พี่แล้วพี่ไม่กินน้ำเหรอพี่ปีนขึ้นมาพี่บอกพี่จะกินน้ำ
ให้พี่ก็กินขนม
พี่กินได้อย่างเดียวลูกพี่จะกินอะไร
พี่ก็กินขนม
พี่นั่งก่อนพี่นั่งดีๆเดี๋ยวหัวโป๊กลงมา เนี่ย นั่งดีๆโอเคกินน้ำก่อน กินจุ้ยยัง พี่กินไหม กินไหมครับ
พ่อพี่ว่าจะให้เรา
อันนี้น้องเอามาให้แล้ว
ไม่ถึง
เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆเนี่ยน้องอยู่อึ๊บ
พี่ทีกินอะไร พี่ทีก็กินขนมไหม พี่ทีกินขนมไหม
กินขนมอะไรดีครับ
กินขนมคุกกี้ ขนมคุกกี้
กินคุกกี้หรือว่าจะกินข้าวแตนหรือว่าจะกินขนมปังกรอบหรือว่าจะกินโดนัท
กินโดนัท
จะกินโดนัทเหรอ งั้นรอหม่ามีมาก่อนได้ไหม ได้ไหม
ให้กินกะกิอนุกิน เอาที่คิวมาแล้วก็โคโดนัทเลย
เอาอะไรนะ
เอาโคโดนัท คุกกี้ คุกกี้ก็
จบแล้วค่ะ
โค โคโคอย่างนี้
จบแล้วค่ะ
โมโมอีโยทาโมอีโยทาโมโอ
แล้วเหรอครับ
จบแล้ว
โอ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  โอ โอ พี่ธีกกินขนมไหมพี่ธีกกินขนมไหม พี่กกินขนมไหม กี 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 พี่กีนะพี่กีนะพี่กีขนม พี่กีขนมปลา
พี่จะกินอะไร
พี่กีขนมปลา
พี่กินข้าวแต๋นไหม
กินข้าวแปะ
หรือกินขนมปัง
กินขนมปลา
กินขนมปังใช่ไหม เดี๋ยวเราแบบนี้มา
ไม่ได้
ได้ เราแบบนี้มาเดี๋ยวให้แบบนี้หยิบให้โอเค
ไม่เอานะ
เฮ้ย
เอาเดียวนี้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 
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวให้หมามีหยิบให้ปล่อยก่อนลูก
ฮ่าฮ่า
หมามีมายังอุ้ยหมามีมาแล้ว
มีมาแล้ว
ฮะฮะ ฮะ โอ้มันแข็งนะน้องกินได้เหรอลูก อะไรของหนูเนี่ย
พี่ตะกี้
แต่มันแข็งนะ
ไม่แข็ง
ไม่แข็งเหรอ
พี่ มา
มันเปรี้ยวเปล่า
ไม่เปรี้ยวหรือว่า
พี่ทีลงไปกินด้วยดิ
เอายาวๆจะเอายาวๆ
พี่ทีไปกินด้วยเร็วเร็วเร็ว
ยาว
ไปยืนรอเร็ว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 
เอายาวๆเหรอ
เอายาว
มันเปรี้ยวไหมอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
จริงหรือเปล่า อันนี้ยาวไหม
ยาว
ขอบคุณครับเมีย
สวัสดีครับ
โอ้ยขอบคุณหล่อๆสิ
สวัสดีครับ
ยังไงแบบนี้บอกให้อย่างนี้แล้วก็ก้มหัวไงลูก
ขอบคุณครับ ทำยังไง
อ่ะพี่ซีมา เป็นไงอร่อยไหมบอกพ่อสิ
พี่กินป่ะไปยืนดีๆ
มายืนอย่างนี้
ไปยืนขอบคุณหมามีดีๆแล้ว
น้องบอกพี่สิอร่อยไหม
ค่ะ
ยังลงมายืนกัน
อร่อยนี่อร่อย
อร่อย
ไม่ได้ของ
ไม่ได้ขม
ขอพ่อนุชกินได้ไหม
งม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 
อยากกินของพ่อพีอ่ะ ให้ได้ไหม
ขอพ่อกินได้ไหมพี่ที ให้พ่อกินได้ไหม ได้ไหมลูก ขอพ่อกินได้ไหม
อ๋อโอ้โห ว้าวพี่ทีเก่งจังเลยแบ่งพ่อกินด้วยนะ
พ่อปีจะแบ่งไหมนะ
พ่อพี่แบ่งพ่อไหม
พ่อปีจะแบ่งไหมนะ พ่อปีจะแบ่งไหมนะ พ่อปีจะแบ่งไหมนะ
เดี๋ยวก็บอกว่าขมอ่ะ
เขียวไอ
หืม
เดี๋ยวบอกแอร์ตัว
พ่อจะขอขนมปังกินหน่อยนี่เร็ว ขอพ่อกินหน่อย พ่อปี
พี่ที
พี่ที่เกาะ
ขอกินหน่อยอ่า อ่า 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 ทำไมอ่ะแบ่งพ่อกินหน่อยแบ่งพ่อกินหน่อยแบ่งพ่อกินหน่อยนะโอ้
โอ้คนนี้ก็ยัง้แบ่งให้ป้านุชกินไง
โอ เนี่ยคนนี้แบ่งปันนเลยแบบแบ่งหมามีได้ไหม
แบ่งหมามีหน่อย
พี่ทีกินเถอะนะ
แบ่งหมามีได้ไหม โอ้โหแบ่งหมามีด้วย
แบ่งหมามีแสดงว่ารักหมามีมากเลยใช่ไหม
แบ่งพ่อได้ไหม โอ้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 
พ่อก็กินคำใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ทำไมไม่ใส่กางเกง
รองเท้ารองเท้า
เราเป็นลูกเราก็ไม่อยากให้
หัว หอพี่ที เอ้ยเคยเจอไอ้เคยเจอ
ไปเสียไปกินน้ำมา ไปได้แต่ตั้งใจใส่สิลูก
อะไรนะลูก
ดู
ถ้าพ่อกับหมามีอยู่ในนั้นด้วย
พ่ออยู่ตรงไหน
พ่ออยู่นี่นะพ่ออยู่นี่นะ พ่ออยู่นู่นพ่ออยู่นี้
หืม
พ่ออยู่ในนี้
เหรอครับ
ผมไม่ได้อยู่ในนี้
ไหนให้พ่อกัดคำหนึ่งได้ยัง
ไม่ได้ พ่อกับไหมพ่อกับไหมดู ไหมดู รู้ไหมอยู่ รู้ไหมอยู่รู้ไหมอยู่ตัวนี้
ใช่ครับ
มาไหมมาดูดิ
มันดูสินี่ไงมีอยู่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าเงาลูก
เงา
เงา
เงาพ่อไปกับน้องพี
ใช่ shadow
ฮัลโหล เอ็กซ์เวเตอร์
มาให้พ่อกัดได้ยัง
เอ็กซ์เวเตอร์
ให้พ่อกัดได้ยังอะลูก
ยังไม่ได้อยู่ เฮ้เฮ้เฮ้ พี่จะกินขนมด้วย
จะกินขนมอีกใช่ไหมครับขอบคุณหม่ามียัง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณซอสหล่อๆสิ
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอเคยังไม่ติดคอแล้วนะ ไหนยิ้มหวานให้มามีทีนึงติ๊ เหรอไม่เห็นยิ้มเลย เอียงหัวยังเดี๋ยวยิ้ม พอแล้วลูกมามีให้กินชิ้นสุดท้ายแล้วนะ คำเล็กๆกินคำเล็กๆเดี๋ยวมันทิ่มเพดานปากเจ็บๆ
ชอบมาก ดีมาก เอามานี่เอามาให้พ่อ เฮ้ย หนูโยนเข้าไปข้างใต้เหรอ
อุ้ย พี่ทีเอาอะไรโยนเข้าไป
เศษขนมปัง
พี่ทีทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวมดขึ้น
ไปเก็บออกมาเลย
ไปเอาออกมา เอาออกมาเลยเร็วๆ
อุ้ยอะไรอยู่ข้างใน
อะไรล่ะ อะไรอยู่ข้างในล่ะ เก็บออกมาได้ไหม
ยอดไม้มาเขี่ย
อะไรนะลูก
ยอดไม้เขี่ย
เอาไม้เขี่ยเหรอ เอาไม้อะไรเขี่ยคะ หาให้หน่อยได้ไหม หาไม้มาเขี่ยได้ไหม
นี่หาไม้ไปเขี่ย โตไม่กว่ามาเขี่ย
เอาไม้กวาดมาเขี่ยเหรอครับ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพ่อเอาไม้กวาดมาเขี่ย เดี๋ยวพี่จะเขี่ยเอง
พี่ก็เขี่ยเอง
พี่จะเขี่ยเองงั้นก็ต้องไปบอกป้านุชแล้วแหละไม้กวาดอยู่ไหนนะ
ใครทำอ่ะ ใครทำ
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 จะบอกพี่ฟ้าเยอะแยะ
ไปเอาไม้กวาดมาเขี่ยเลย
ไหน
เดี๋ยวกระจัวมาอยู่ข้างใต้เลย ใต้ตู้เย็นเลย
โอ้ ไปรอทางนู้นเลย
รอหน้าตู้เย็นไปรอหน้าตู้เย็น
แต่ว่าหนูเอามาเขี่ย แต่ไม่หนูมาเขี่ย
พิธีโยนไปตรงไหน พิธีโยนเข้าไปใต้ตรงไหน
ใต้ตู้นี้
โยนเข้าไปลึกไหม ลึกเลย มา
ไปค่ะหม่ามี
อ้าว
อ้าวเจออะไรเนี่ย
เราที่ค่ะที่เรียกรักผมมามีล่ะ
โอ้ยนี่ไง
นี่ไง
เนี่ย
เจออะไรเนี่ย
รถดับเพลิงไง
เจอรถดับเพลิงนะ
แล้วก็มาหา
แล้วจับปุ๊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 บอย่างนี้เลย
แล้วก็มาหา
แต่ดังเลย
โยนไว้ตรงไหน
พิธีไปบอกเร็วพิธีเป็นคนโยนเข้าไปนี่ พิธีไปบอกป้านุชพิธีโยน
พิธีไปบอกป้านุชก่อนพิธีโยนอะไรเข้าไปลูก
พิธีโยนอะไรเข้าไป
โยนอะไรไปเนี่ย ฮะ แล้วป้านุชได้เห็นไหม
พี่ช่วยนะ
ไม่ต้องยุ่งเลยเราอะ
ให้พี่พีช่วยนะพี่พีอยากช่วยนะ
โอ้ย ไม่เห็นเลยโยนอะไรไปเนี่ย
โยนเศษขนมปังนะขนมปังที่เขากินเนี่ยแหละ เจอยังโอ้โหนี่ต้องยกตู้ออกมาเลยเนี่ย
โอ้โห
บีมไปช่วยป้านุชไป
มันเกี่ยวมาไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นเลย
บีมไปช่วยป้านุชดึงตู้เย็นไม่ใช่ไปช่วยเคลียร์
โอ๊ย
พ่อนี่
ทำไมงานเข้าพ่อวะ
นี่เลย
อ่ะ
นี่พ่อ
เดี๋ยวดึงมานี้ก่อน
มีวิธีหา
ไหนเจอแล้ว
โน่นี่เหตุเกิดจากเจ้าหนูอ้วนเนี่ย โยนเศษขนมปังไปใต้ตู้เย็น
แล้วมาทำตรงนี้หก
ใครทำฮะ
ไหนเจอขนมปังยัง มีพระพีหยิบออกมาเหรอลูก
แล้วเนี่ยแล้วเจ้าตัวอ้วนเนี่ยแหละที่
ไหนมาดูซิ
อ้าว
เอาหายไปไหนแล้วอะ พระพี
อยากจะไปเหมือนเดิม
น้องพี่หนูโยนเข้าไปลึกกว่าเดิมเหรอลูก
ไม่อยู่นี่ นี่
เอามา
แล้วหนังยางหมามีล่ะพี่ธีหนังยางหมามีอะ ฮะ
ยางเรามี
ทิ้งเอาไปทิ้งตรงไหน
พ่อเลื่อนตู้เย็นออกมาอีกพ่อเร็วจะเอาหนังยางแล้ว
เอ๊ะ
ไหนนะ
พ่อถอนหายใจ
เออ
เดี๋ยวพ่อ ถอนหายใจ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยมือ
จริงปะ
บินไปด้านนู้นก่อนพี่โน้ต
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวดิอ้าย
บิดตูดออกมา แล้วพ่อโดนนิ้วหนีบเลย
โอ้ โห
เราอะตัวต้นเหตุเลยเจ้าหนู ไม่ช่วยด้วยน้องพี่ไม่ทำแบบนี้ลูกดูสิเลอะเทอะใหญ่แล้ว
ไหนว่า
มามาด้วยเลย
เจอยัง
มาหน่อยช่วยไปดี
เดี๋ยวยังไม่เห็นเลย
เจอสไปเดอร์แมนเปล่า
ลงมา
สไปเดอร์แมนสีดำ
สไปเดอร์แมนไม่น่าจะมี
เอาไฟ
มีของหายเยอะ
เพราะ
เข้าไปส่องเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
สไปเดอร์แมนเหรอ
ที่อยากไว้ผม
อย่างแล้วผมมามี เจ้าหนูเนี่ยโยนเข้าไป
มามี ช่วยไปที่เรามาหน่อย
อ่ะ
อ่ะหยิบมาให้มามีเลยของใครครับ
เอาไปเลย
มามี
โอ้โห
ใครทำ
ใครโยนเข้าไป ใครโยนนะ
พิธียกเข้าไปในนี้
เดี๋ยวก็ไปนานยัง
นานยังลูก
ลืมไปแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
เรามาไม่ได้เลยพ่อช่วยหน่อย
ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตอนนั้นมากินข้าวกันที่บ้าน
พอแล้วลูก
ดึง
ฮึบจ้ำ
อ่ะดันเข้าไป
ช่วยพ่อเลยช่วยพ่อเลยน้องช่วยพ่อเลย
ดัน ดัน
พี่
โอ้ยดันเร็ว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 ดันเร็วช่วยกันดันหน่อยสิ หนึ่งสองสามอุ้ยเห็นไหมหนึ่งสองสาม
โอ้ย มันจะไม่ทับสายไฟใช่ไหมบีม
ไม่รู้
หัวปลั๊กอะระวัง
ได้แล้ว
มันทับหัวปลั๊กเดี๋ยวสายไฟหัก
ไม่ เนี่ยเลย
ตาย
ยัง เออ
อ่ะพอแล้ว
เว้ย
อุ้ยได้แล้ว
อะไร
ตบมือทุกคนตบมือเย้ ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบไหมพี่ธี
นั่งนั่ง